เอ้ยมา เออโกรธละ
เย็ดเย็ดอะไรขึ้นมาเร็ว เร็วเอาไปจริงด้วย <laughs> เย็ดเด้อโคตรเปรียวอ่ะเชี่ยแอคในใจ เดินใจไว้โจอ่ะ ได้ แล้วพี่งอนจริงด้วยไปเถอะไปเลย
เออเราเล่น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 คราวนี้เราเล่นจริงเราเล่นจริง เราเล่นจริง เอ้ย โอ้ย เร็วเห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรอะไรอะไร ไม่แน่จริงนี่หว่า สุดท้ายก็ขึ้นรถอ่ะดูดี
อัญญา
คนไม่แน่จริงอ่ะเป็นหนูหนูเดินเรา
ไปลงไปเดินไป ไปดิ เดินไปเดินไปเร็ว เดินไปเดินไปนะ
มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจเธอทำให้ฉันไว้ใจ
เป็นได้แค่ แฟนเก่าที่เจ้าลืม คงบ่ฝืนใจเจ้ามาหากันใหม่
ให้น้องโชคดีไอ้คนนี้ไม่มีรักใหม่ คือส่วนตัวไอ้สิคอยส่องรักษาใจ ไปเธอคนดี
หนูจะฟ้องพ่อหนูพี่ตี
ได้
โชว์เหลี่ยมเมียนะ
เย็ดเย็ดนี่ไง นี่ไงหมูป่าบ้าคลั่งหมูป่าบ้าคลั่ง